สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่จึกเดียวรู้เรื่อง Gacha Battle ประจำเดือนธันวาคม 2565 ก็จะเป็นการสุ่มกาชาในเกมต่างๆของ LINE ที่เราเล่นกันเป็นประจำ นั่นก็คือเกม LINE กันดั้มวอร์แล้วก็เกม LINE Ranger โดยการสุ่มเพียงหนึ่งครั้ง แล้วนำผลจากการสุ่มมาได้เนี่ยมาเปรียบเทียบกันว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับตอนนี้เราอยู่กันในเกม LINE Ranger มาดูกันที่กาชากันก่อนดีกว่า ว่ามีกาชาอะไรกันบ้าง สิ่งแรกที่เราเห็นเลยก็คือ เปิดตัว Ranger พิเศษเฉพาะคริสต์มาสเพิ่มโอกาสได้รับแซลลี่ซานต้าตัวน้อย น่าสนใจนะ แต่ว่าที่ผมน่าสนใจกว่านั่นก็คือ collabo เผ่าพิภพไททันเพิ่มโอกาสได้รับ SS เอเลนแล้วก็ SS Levi เพราะว่า collabo เนี่ยกับเกม LINE Ranger ก็จะปรากฏมาเฉพาะช่วงเท่านั้นถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยก็จะไม่กลับมาอีกนะ ถ้าไม่ได้ collabo เดิมซ้ำมาอีกครั้ง แต่สำหรับ collabo ปกติของเกม LINE Ranger เนี่ยผมมองว่าโอกาสจะกลับมาเป็นไปได้ แต่สำหรับช่วงคริสต์มาสเนี่ยก็อาจจะต้องรอปีถัดๆไปเลยทีเดียวสำหรับกาชาอื่นตอนนี้ก็จะมีการเพิ่มโอกาสได้รับอาร์มินแล้วก็ฮันซี่ Pick Up Ranger ธาตุน้ำยอดนิยม Special Leonard Point Rare Normal นอกจากนี้อุปกรณ์ก็มีอุปกรณ์คริสต์มาสรวมไปถึงผ้าพันคอมิคาสะของ collabo Attack on Titan ผ่านพิภพไททันอยู่ด้วย แล้วก็ rare Normal เช่นเคย เดี๋ยวเราจะสุ่มกันที่ กาชาเพิ่มโอกาสได้รับ SS เอเลนแล้วก็ SS Levi ของ Attack on Titan ผ่านพิภพไททันกันลองดูดีกว่านะครับ กดที่หน้าเอเลนเยเกอร์นี่แหละ โดยการใช้ตั๋ว 5 ใบ 1 ครั้งสำหรับเกม LINE Ranger เนี่ยก็สามารถดูดาวที่ปรากฏมาที่ตัวละคร Ranger ได้เลย โดย 7 ดาวเนี่ยจะเป็น 2 คะแนน 8 ดาวเป็น 3 คะแนน แล้วก็ถ้าเป็นในระดับ Ultra เนี่ยก็จะบวกเพิ่มให้อีก 1 คะแนน รวมไปถึงถ้าตรงหน้าปกกาชาก็จะบวกเพิ่มให้อีก 1 คะแนนนะครับ รวมเป็นคะแนนเต็ม 5 คะแนน เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่า ผลออกมาจะเป็นยังไงโอ้โห ได้นักเวทเจม7ดาวถือว่าเป็นตัวที่หาได้ไม่ยากในตัวเกม ก็เลยได้ไปคะแนนน้อยมากที่ 2 คะแนนนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกม LINE กันดั้มวอร์ดีกว่านะครับ เทนโด ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในเกม LINE กันดั้มวอร์กันแล้วหลังจากที่ได้สุ่มกาชาในเกม LINE Ranger แล้วก็ผลออกมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เลยนะ ผมมองว่า collabo Attack on Titan เผ่าพิภพไททันเนี่ยค่อนข้างจะออกยากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกม LINE กันดั้มวอร์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ที่หน้ากาชากันเลยตอนนี้ก็จะมีกาชา New Year เหรียญกาชาเฟสเป็นการใช้เหรียญที่ได้จากการเล่นเกม แล้วก็มากดสุ่มกันได้ กาชาหลักตอนนี้จะเป็นการเฉลิมฉลองคริสต์มาสเทศกาลกาชา Mobile Suit ยังไม่มี ซึ่งคิดว่าผมไม่น่าจะได้สุ่มกาชานี้เพิ่มนะ แล้วก็กาชาเนี่ยไม่สามารถสุ่มแบบครั้งเดียวจึ๊กเดียวของเราได้ ก็เลยจะต้องไปเน้นกันที่กาชาสุดท้ายนั่นก็คือ Pick Up Unit กาชา มีท่าไม้ตายเอกใหม่ มีตัว 4 ดาวสนับสนุนทอกีต2 เอเลดวอร์ ฮิตเซเบอร์เป็นตัวหลักของกาชานี้ ก็คงจะไม่พูดรายละเอียดอะไรมากมายเป็นกาชาที่มีตัวในระดับ 4 ดาวสำหรับการสุ่มกาชาในเกม LINE Gundam War เนี่ยก็สามารถดูดาวที่ปรากฏที่ตัว Mobile Suit ได้เลย แล้วก็จะให้คะแนนไปตามนั้น แต่ว่าถ้าตรงหน้าปกกาชาก็คือตัวทอกีส2 เอเลดวอร์ฮิตเซเบอร์เนี่ยก็จะบวกเพิ่มให้อีก 1 คะแนนนะครับ เดี๋ยวเราจะสุ่มกัน 1 ครั้งโดยการใช้เพชร 8 เม็ด ดูซิว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง หน้าจอแบบปกติ จะได้ลุ้นอะไรดีๆไหม หน้าจอสีเหลืองผมมองว่าอาจจะได้ดีในระดับหนึ่ง นั่นก็คือตัวในระดับ 3 ดาวนะครับ อย่างตัว Forbidden Gundam ก็เลยได้ไป 3 คะแนนนะครับสำหรับเกม LINE Gundam War และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะนะก็คือเกม LINE Gundam War ได้ไป 3 คะแนนสำหรับเกม LINE Ranger เนี่ยได้ไปเพียงแค่ 2 คะแนนเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นจึกเดียวรู้เรื่อง Gacha Battle ในเดือนสุดท้ายของปี 2565 นะก็หวังว่าเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในปีต่อไปทุกๆเดือน เช่นเคยนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ สวัสดีครับ